สวัสดีครับ ส่งงานซ่อมนะครับ วันนี้ลูกค้าจากจังหวัดกทมนะครับ ป้อมยาว คุณสุกิจนะครับ แขวงทุ่งพญาไทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับ บอกอาการนะครับ เครื่องหลวมนะครับ ช่วยเช็คทั้งตัวอะไรเสียเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์หนึ่งนะฮะ คันเร่งหนึ่งนะครับ ทางเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ที่เสียไปนะครับ ตัวนี้ทำการตีปลอกสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวน ชุดสายน้ำมันคาบู ฝาถังน้ำมันนะครับ ที่เปลี่ยนไปจะพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งคืนให้เจ้าของด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญลูกค้าสั่งเพิ่มคือชุดแฮนด์คันเร่งนะครับหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ค่าใช้จ่าย 2,400 บาทนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลูกค้าเลขรหัสเลขเครื่องนะ GCAMT 1941226 นะครับ อ้าว เทสก่อนการจัดส่งนะครับ ส่งงานซ่อมนะครับ เรารับจบทุกอาการนะครับ ท่านไหนสนใจอยากซ่อมแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับ พร้อมใช้นะครับ พร้อมรับประกันนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ในการขนส่งนะครับ ทางเราจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที แล้วลองกดคันเร่งค้างไว้สัก 10 วิ กดคันเร่งค้างไว้เลย สังเกตดูนะครับ น้ำมันเบนซินในถังเหลือน้อยเดียวนะครับ พอละนะครับ น้ำมันเบนซินเหลือน้อยเดียวนะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับ ตามนี้นะครับ คุณสุกิจรอรับสินค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ